สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพวกเราทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้อง New Star Agent ค่ะ เมื่อเราตัดสินใจเข้าสู่ห้องนี้แล้ว นั่นหมายความว่าเราอยากจะเติบโตและอยากจะประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ข่าวดีก็คือว่าตัวแทนใหม่ทุกคนที่ได้เข้าโครงการนี้ จะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากพี่เลี้ยงในระยะเวลา 90 วัน ตัวแทนใหม่เปรียบเสมือนต้นกล้าต้นน้อยๆนะคะ ที่อาจจะโดนวัชพืช อาจจะโดนแมลงต่างๆ ที่ทำให้ต้นกล้านั้นไม่เติบโต เพราะฉะนั้น 90 วันที่เราอยู่ด้วยกันเราจะทำอะไรกันบ้าง ในห้องนี้ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับตัวแทนใหม่ก็คือว่าเราต้องถูกพัฒนาเพื่อให้มีความรู้ที่ถูกต้อง ให้มีทักษะการทำงานที่ถูกต้อง มีทัศนคติที่ถูกต้อง และมีนิสัยการทำงานที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลา 90 วัน ทุกคนก็จะได้เรียนรู้เรื่องนี้อย่างครบถ้วนเลย เมื่อเราตัดสินใจว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ 1. ท่านต้องเกาะติดเป้าหมายตัวเอง 2. ท่านต้องเกาะติดพี่เลี้ยง 3. ท่านต้องเกาะติดวิชาการ และ 4. ท่านต้องเกาะติดลูกค้านะคะ แล้วก็พยายามเดินตามคนสำเร็จ พยายามเชื่อฟังนะคะ พยายามทำตามในสิ่งที่เขาบอก เพราะว่าไม่มีเหตุผลอะไรนะคะ ที่พี่ๆเขาจะทำให้เราล้มเหลว เพราะถ้าเราสำเร็จวันนี้พวกพี่ก็สำเร็จเหมือนกันค่ะ step เริ่มต้นที่สุดของคนใหม่เลยนะคะ นั่นก็คือต้องเปิดตัวให้มากที่สุดค่ะ วันนี้เหมือนเราเปิดร้านขายของ ถ้าเราไม่เปิดร้านลูกค้าก็เข้าร้านไม่ได้ ธุรกิจของเราก็เช่นกันค่ะ แค่เปิดปากก็คือเปิดร้าน แค่เปิดปากก็คือตลาดเปิด เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนใหม่ทุกคนต้องทำให้เร็วที่สุดและเยอะที่สุดในช่วงแรกๆ ก็คือการเปิดตัวค่ะ เปิดตัวบอกทุกคนให้มากที่สุดว่าเราขายประกัน ว่าเราดูแลโครงการอะไรบ้างนะคะ ให้ list รายชื่อเลยนะคะ คนที่เรารู้จักตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันนี้เรารู้จักใครบ้าง คนในครอบครัว ญาติเราเพื่อนเราเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนที่ทำงานที่1ที่2ที่ถาม list ออกมาให้เยอะที่สุดนะคะ แล้วหลังจากนั้นรีบบอกเขาค่ะว่าเราขายประกัน ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง LINE นะคะ inbox ใน Facebook หรือแม้กระทั่งการโทรหาเลย หรือแม้กระทั่งการโพสต์แคปชั่นดีๆใน Facebook แล้วบอกว่าเราขายประกันในไทม์ไลน์ก็ได้ หรืออาจจะเปลี่ยนชื่อในไลน์ของท่านนะคะ แล้วก็ต่อท้ายด้วย Allianz อยุธยา แค่นี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าเราขายประกัน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าเราเปิดตัวช้า เราเปิดตัวน้อยนะคะ อาจจะมีหลายคนที่เป็นผู้มุ่งหวังของเราอะค่ะ เขาอาจจะไปซื้อกับที่อื่น เขาอาจจะกำลังมองหาประกันอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เริ่มเปิดตัวเลยค่ะ อาจจะส่งข้อความไปก่อนนะคะ ว่าสวัสดีค่ะตอนนี้หนูมาเป็นตัวแทนของ Allianz อยุธยา ดูแลโครงการเงินออม ประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง ลดหย่อนภาษี หรืออะไรก็ตามที่เราจะคิดแคปชั่นของเรานะคะ แล้วหลังจากนั้นก็บอกเขาว่า ถ้าเกิดว่าพี่สนใจ อยากจะให้หนูดูแลหรือบริการ หรือมีใครสนใจ ยังไงอย่าลืมแนะนำหนูนะคะ ยังไงอย่าลืมคิดถึงหนูนะคะ เหล่านี้ค่ะทำเป็นข้อความแล้วส่งไปให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สตาร์ทวันแรกสิ่งที่พี่ขวัญอยากจะฝากให้เป็นเขาเรียกเป็นคำมั่นสัญญาก็คือว่าเราต้องส่งแบบนี้ค่ะ หาคนใหม่ให้ได้ทุกวัน อย่างน้อยนะคะ วันละ10คน ส่งไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องสนใจว่าใครตอบหรือไม่ตอบนะคะ ส่งเสร็จนะคะ ถ้าใคร feedback ยังไง เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดที่2ในวันที่2กันต่อค่ะ หลังจากที่หลายคนส่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาแบ่งปันประสบการณ์กันนะคะว่า feedback เป็นยังไงกันบ้าง เจออะไรกันบ้างนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการส่งเปิดตัวกับคนรู้จัก และวันนี้ขอให้เป็นวันดีๆ วันที่ยอดเยี่ยมกับทุกๆคนนะคะ